ภาพรวมธุรกิจร้านดอกไม้ถือว่ามีการแข่งขันรุนแรงมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะนอกจากการบริหารจัดการวัตถุดิบค่อนข้างยากลำบาก และยังมีเวลาดอกไม้ที่จะเหี่ยวเฉาอีกด้วยทำให้ร้านดอกไม้ทั้งรายเก่าและรายใหม่ ก็ล้มหายตายจากไปในช่วงที่ผ่านมา ขณะที่อีกหลายรายก็ต้องปรับกลยุทธ์การตลาดใหม่หันมาเพิ่มช่องทางการขายผ่านทางเว็บไซต์โซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Instagram หรือแม้กระทั่ง LINE ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภค
ทางเราเองก็พบว่าลูกค้าทุกวันนี้เวลาดูในเว็บดูแคตตาล็อกนะ
ครับ
แต่เวลาเจรจาเนี่ยกลายเป็นเจรจาซื้อทางโซเชียลมากขึ้น โดยเฉพาะ Facebook กับ LINE
มิสลิลลี่เป็นร้านดอกไม้ออนไลน์ที่อยู่ในวงการมาตั้งแต่ปี 2541 นะครับ โดยถือว่าเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจอีคอมเมิร์ซในอุตสาหกรรมออนไลน์ของประเทศไทยรายแรก ๆ เลยก็ว่าได้ โดยเอกลักษณ์ที่ส่งตรงทั่วไทย โดยไม่ผ่านเครือข่ายร้านดอกไม้ ทำให้ดอกไม้ที่ลูกค้าได้รับมีคุณภาพตามที่ต้องการ นอกจากนี้มิสลิลลี่ยังพัฒนาทฤษฎีการจัดดอกไม้ขึ้นมาเป็นของตัวเองที่ชื่อว่าเรบาน่าทำให้มีเอกลักษณ์เป็นธรรมชาติ กลมกลืนกับรูปแบบสีสันที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ
ทุกปีเราไม่ได้เอาช็อกโกแลตเข้ามาร่วม แต่ปีนี้เรามีให้เลือกช็อกโกแลตเข้าไปร่วมกับวาเลนไทน์กับกุหลาบด้วยนะครับ
ครับ จัดดอกสูงสุดนี่ของมิสลิลลี่กี่ดอกฮะ
99 ดอก
99 ดอก
ครับ 99 ดอกก็อยู่ราคาประมาณสัก30,000
ราคา
เศษนะ 30,000 เศษครับครับ
30,000 เศษๆเลยฮะ และไหนๆมาถึงมิสลิลลี่แล้วนะครับ ผมก็อดที่จะขอคุณเรวัตเข้าไปดูกระบวนการต่างๆ ก่อนที่ดอกไม้จะส่งตรงถึงมือลูกค้าไม่ได้ ซึ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะอยากรู้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตามผมมาเลยครับ
ส่วนแรกเลยก็คือลูกค้าจะต้องโทรมาสั่งดอกไม้ก่อน ก็คือจะเจอตรงนี้เลยค่ะ ก็คือเราจะเรียกว่าพนักงาน call center เมื่อลูกค้าโทรเข้ามาปุ๊บพนักงานก็จะรับสาย แล้วก็จะสอบถามรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าก็จะเป็นการสั่งดอกไม้ แล้วก็ต้องถามที่อยู่ผู้รับเบอร์ติดต่อ เพื่อให้ถึงมือลูกค้าค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องอะไรครับ
ห้องเตรียมดอกไม้ค่ะ แล้วก็จัดดอกไม้เพื่อเราจะได้นำดอกไม้ส่งออเดอร์ถึงมือผู้รับค่ะ ตอนนี้แนะนำเลยค่ะ เป็นกุหลาบฮอลแลนด์มิสซิลลี่เนี่ยเราจะนำเข้าจากฮอลแลนด์เท่านั้น
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าหนึ่งคุณภาพ
อืม
แล้วก็ความคงทนของมันจะทนกว่ากุหลาบไทยมาก
อืม
แล้วก็ดูขนาดของดอกเนี่ยจะใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ดอกใหญ่มากเลยนะ
ใช่ค่ะ นี่ประมาณ6เซนนะคะ
6 เซนนะ
ใช่ค่ะ6เซน
โอ้โหแล้วก็ก้านก็ใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่ไหมคะ ก้านก็ใหญ่ค่ะ นี่ความยาวก้านประมาณ80เซนค่ะ
พอเราห่อออกมาเรียบร้อยแล้ว มันออกมาเป็นช่อแบบนี้ คือก่อนที่เราจะนำไปใช้เนี่ย
ค่ะ
นะฮะหรือว่าเราจะนำไปส่งให้กับลูกค้า มันต้องเก็บยังไงฮะ มันอยู่ในงาน
ก็มันจะมีกระบวนการแพ็คลงใส่กล่อง
ครับ
เพื่อที่จะให้มันอยู่ในคุณภาพที่มันดี แต่ว่าพอใส่กล่องเสร็จเราก็ต้องใส่ตู้แช่ด้วยค่ะ ใช่
สำหรับอุณหภูมิที่บอกว่าห้องแช่ต้องอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
อยู่ที่จริงๆอยู่ที่ประมาณ6ถึง10แต่ตอนนี้คือเราตั้งไว้ที่8องศาค่ะ เพื่อให้ที่ดอกไม้เนี่ยไม่ได้เย็นเกินไป แล้วก็ไม่ร้อนเกินไป
อันนี้คือห้องที่เอาไว้เก็บ
ดอกไม้ทั้งหมดเลยค่ะ
ดอกไม้นะฮะโอ้โห
ใช่ค่ะเยอะไหมคะ
คุณผู้ชมฮะ ดอกกุหลาบเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่มีทั้งดอกที่ห่อั
ค ดเกรดแล้วพอมาถึงดอกไม้เนี่ยเราต้องให้มันกินน้ำก่อน
แล้วก็ อืม
พอกินน้ำเสร็จเราค่อยตัดกิ่ง
อืม
ตัดกิ่งเสร็จเราก็ไม่ต้องมาดูหน้าดอก
อ๋อ
ก่อนดูหน้าดอกเราต้องรูดหนามก่อนค่ะ
อืม
รูดหนามเสร็จแล้วเราก็ค่อยดูหน้าดอกอันนี้คือดอกที่ผ่านแล้วเราก็จะห่อแบบนี้
คือเอาไปใช้งานได้เลยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ฮอลแลนด์เองไม่ได้เป็น ผู้ปลูกดอกไม้โดยตรงเพราะอากาศเขาหนาว นะหนาวจัดมากแต่ฮอลแลนด์เป็นแหล่ง ตลาดของดอกไม้สดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งตลาดดอกไม้เนี่ย ทั้งอุตสาหกรรมทั้งโลกเนี่ยปีหนึ่งจะอยู่ประมาณ100 billion US ดอลลาร์นะ100,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งใหญ่มากนะฮะคราวนี้ฮอลแลนด์เองก็จะมีแหล่ง กุหลาบที่ดีๆของโลกเนี่ยมาจากประเทศที่อยู่บริเวณแถบ เส้นศูนย์สูตร อยู่ไม่เกิน10องศานะขึ้นบน10องศาลงล่าง10องศา นะครับถ้าอยู่ในแถบบ้านเรานะบังเอิญว่าบ้านเราเนี่ย ไม่ได้เป็นแหล่งปลูกกุหลาบที่ดีเลย
เหรอฮะที่ภาคเหนือนี่ไม่ค่อยดีแหละ
นะ คือเนื่องจากว่าความสูงมันไม่พอ คือกุหลาบจะต้องอาศัยอุณหภูมิ กลางวันเนี่ยนะไม่เกิน25องศา
อืม
ซึ่งเวลาอยู่บนภูเขาเนี่ยอย่างเชียงใหม่เนี่ยพอหน้าร้อนเนี่ยมันอยู่30กว่าหมด เพราะฉะนั้นทำให้กุหลาบกลายเป็นกุหลาบออกมาแล้วดอกเล็กหรือแทบไม่ออกดอก
คือพูดง่ายๆว่าร้อนเกินไป
ร้อนไป ร้อนเกินไปแต่พอหนาวมันก็หนาวเกินไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้น ดอกกุหลาบที่ดีต้องอยู่ไม่เกินทั้งปีไม่ควรเกิน25องศา
ครับ
ต้องไม่ร้อนจัดแล้วเวลาหนาวสุดก่อนคืนก็ไม่ควรต่ำกว่า15องศา
โอ้หนาวไปก็ไม่ใช่ว่าดีนะ
หนาวไปไม่ได้หนาวไปไม่ได้มันหดตัวมัน ไม่เติบโตอีกกุหลาบนี่เซนซิทีฟมากนะฮะ ซึ่งถ้าเรารู้เห็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยก็จะเห็นว่า จุดที่น่าจะปลูกได้แห่งเดียวที่ดีในประเทศไทยเนี่ยที่แล้วต้องมีแดดด้วยนะฮะ
ครับ
ต้องมีแดดร้อนๆกลางวันเนี่ย25องศาอย่าให้เกินเนี่ยแล้วต้องมีแดดจัดๆเพราะว่ามันต้องสังเคราะห์แสง
อ๋อ
คราวนี้ ก็คือต้องเส้นศูนย์สูตรแล้วก็อยู่บนภูเขาอยู่ระดับน้ำทะเล 1,500 เมตรขึ้นไป
ครับ
นะซึ่งเชียงใหม่ไม่ถึงเพราะว่าเป็นที่ของราชการ ถ้าจะมีปลูกได้ก็แถบ ภูทับเบิก นะภูทับเบิกแทนที่จะปลูกกระหล่ำนั่นแหละควรจะมาปลูก กุหลาบเพราะฉะนั้น ก็เลยแหล่งหลักๆนะฮะ แถบเอเชียเรามีจีน จีนได้เฉพาะบางช่วง นะครับเช่นคุนหมิง นะแหล่งปลูกใหญ่เพราะคุนหมิงมันอยู่สูงเกินเยอะมากเพราะฉะนั้นพอหน้าหนาวตั้งแต่เดือนธันวาคมมันจะหนาวจัด
หนาวจัดก็ไม่ดี
ไม่ดีเพราะว่าเขาอาจจะ
ไม่ดี
กุหลาบบางปีของจีนนี่แย่เลยเจอหิมะอย่างเงี้ยประเทศที่หลักๆตอนนี้ที่คุณภาพอากาศคงที่เนี่ยอยู่ระหว่าง 15-25 องศาแล้วมีแดดจัดกลางวันก็คือแถบแอฟริกา
แอฟริกาเนี่ยฮะโอ
เค้นยา นะเคนยาคองโกแต่บังเอิญว่าแถบแอฟริกาเนี่ยประเทศที่อยู่เส้นศูนย์สูตรเนี่ยการเมืองมันมีปัญหาหมด นะมันรบกันไม่มีใครกล้าลงทุน
ครับ
มีเคนยาประเทศเดียว นะที่เป็นหลักๆนะครับแล้วก็เถิบมาก็ไปเจออเมริกาใต้อเมริกาใต้ก็มีโคลอมเบียเอกวาดอร์ นะครับแล้วก็อาจจะมาบราซิลนิดหน่อย อิสราเอลก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ส่งออกบ้างนะฮะแต่ เนื่องจากว่าเขาอยู่ในทะเลทรายซึ่งกลางคืนหนาวจัดมากเขาต้นทุนเขาสูงเขาต้องใช้เรื่องสปอตไลท์เรื่องอุณหภูมิเข้าไปช่วย
ครับ
ไม่เย็นเกินไปแต่เขากลายเป็น ประเทศที่ ขายพวกหน่อ พวกต้นอะพวกเมล็ดอะนะมากที่สุดเพราะว่าเขาทำวิจัยสูงที่สุดเขาเพาะพันธุ์กุหลาบออกมาเยอะที่สุดในโลก กุหลาบเนี่ยให้ดูที่จำนวนกลีบ
กรี
อย่าไปดูความสูงอย่างเดียว
อ๋อไม่
กลีบเยอะ ก็เวลาบานมันจะดูแบบซ้อนหนาแล้วดอกใหญ่ถ้าเป็นกุหลาบจีนเนี่ยเขาจะปลูกที่ประมาณ20กลีบ20กลีบก็คือบาง
อ๋อนี่คืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะถ้าสมมติว่าเป็นกุหลาบจากจีนที่คุณเตวัฒน์บอกก็คือไอ้กลีบที่เรา
ครับ
อยู่ในเนี้ยมันจะมีแค่ประมาณ 20 เศษอ๋อแล้วถ้าเป็นของคุณภาพดี
20เศษ 21 22 ก็ประมาณ30กว่ากลีบถึง40กว่ากลีบ
30กว่ากลีบถึง40 กว่ากลีบนะฮะ
ขึ้นไปครับเพราะว่าเวลามันบานออกมันก็จะ พูดง่ายๆว่ามันจะซ้อนกันหนาขึ้น
อืม
เหมือนกุหลาบซ้อนเนี่ยฮะนี่ยกตัวอย่างขออนุญาตนะฮะ
โอ๊ะจะนับไปเลยนะ
1นับไปเลย2ยอมลงทุนหน่อย
โอ้ครับ
3 31เนี่ย31ที่ว่า32ประมาณ31 32นี่ถือว่าขั้นต่ำ
32นะ ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำถ้าดีจริงก็ได้ถึง 40 สายพันธุ์40กลีบจะปลูกยากขึ้นต้องใช้เวลานานขึ้น
คือถ้าสมมติว่า ถึง40เลยฮะ ถูกยาก ต้นทุนดอกกุหลาบนำเข้าจากจีนปีนี้ก็ถูกลงโดยเฉลี่ยเหลือ 18 บาทต่อดอกเท่านั้นนะครับ จากปกติแล้วราคา 25-30 บาท ส่วนดอกกุหลาบฮอลแลนด์ยังคงระดับราคาใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา โดยสูงกว่าดอกกุหลาบจีน 3 เท่าตัว ซึ่งคาดว่าปีนี้ตลาดดอกไม้ระดับบนจะไม่เติบโตเนื่องจากมีราคาสูง
จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเข้าใจคิดว่าการใช้อาหาร นี่เผื่อเป็นความรู้กับเจ้าของร้านดอกไม้ คุณไม่ต้องไปใช้อาหาร ใช้น้ำบริสุทธิ์น้ำสะอาดเพราะว่า ก้านของกุหลาบเนี่ย มันมีรูเล็กๆที่เราเรียกว่า stem อะนะ stem ต่างๆนี่เป็นรูเล็กมากเล็กจนมองแทบตาเปล่าไม่เห็นมันจะคอยดูดน้ำเข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอาหารเข้าไปใส่เช่นน้ำตาลเนี่ยนะหรือว่าที่เราบอกอะไรลิโพอะไรเนี่ยไปใส่ปั๊บมันมีโมเลกุลที่ใหญ่มันดูดไม่เข้า
อ๋อ
มันดูดไม่เข้านะโดนหลอกทั้งนั้นน่ะ นะครับ ซึ่งจริงๆก็คือต้องเป็นน้ำบริสุทธิ์อย่างเดียวผมจะลองจะมาหลายรอบแล้วงงเอออาหารอเมริกานี่มาขายซอง3 บาท ไม่ต้องเสียตังค์เลยใช้น้ำเปล่า ถ้าจะให้ดีให้น้ำอยู่ได้นานก็คือฆ่าเชื้อหน่อยใส่เกลือสัก 5%